สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Harry Potter Awakened นะ กับ deck ไอตัวเวทน้ำแข็งนะครับ แรงมากครับเวทนี้ แต่ว่า deck ที่ผมจะใช้จะเป็น deck สองพี่น้องนะ อันนี้ผม อันนี้สายฟ้าครับ แล้วก็ฮิวนะครับ แล้วก็ตัวไลเซสนะอันนี้ อันนี้ผมเอามาเคลียร์มอนเหมือนกัน เห็นว่าน้ำแข็งเหมือนกันครับ อันนี้เวทแรงโน้มถ่วงนะ ผมจะเอามา combo กับเวทตัว อันนี้ครับ ตัวน้ำแข็งมัน อ่ะเวทหมอกไว้หนีครับ ส่วนอันนี้เอาไว้เป็น key หลักเลยนะ อันนี้เวทน้ำแข็งนะครับ ต้องมีผู้วิเศษนะครับ ถึงจะเห็นประสิทธิภาพที่แรงแบบแรงโคตรเลยอะเอออันนี้เวทสาบครับ เอาไว้ทำซีซีครับ เพื่อแบบเราไม่ทันเวทแรงโน้มถ่วงเราใช้นี้แทนได้ เวทปลดอาวุธครับ อันนี้ไว้ปั่นป่วนนะ deck นี้ผมจะเน้นปั่นป่วนมากกว่านะครับ อ่า ใบแรกครับ ผู้วิเศษแฮร์รี่นะ อันนี้ผมเอามาครับ เพราะว่าแฮร์รี่เลือดอึดที่สุดละ อ่า สองพี่น้องครับ เอ่อ ก็ดีนะครับ อันนี้ผมจะเอามา combo ให้ดูนะว่าเวลาทำมันจะเป็นยังไงครับ เวทน้ำแข็ง เนี่ยครับ แรงนะครับเห็นเนี้ย ไม่ใช่เล่นๆเลย แล้วก็เดโกมาฟอยนะครับ อันนี้ผมจะเอามา combo เหมือนกันครับ ผมไม่ให้ดูนะ เพราะว่าผมให้ดูไปแล้ว เหมือนกันครับ ไม่ยากเลย แต่ว่าเดโกมาฟอยมีสามคนครับ มันแรงกว่า ถ้ารวมกับแฮร์รี่อ่ะ มันจะเป็นห้าคนเลยกับเราด้วย คือแรงครับ โดนไปนี่คือแบบเลือดจากเป็นพันอ่ะ หายไปแบบ อูแทบจะหมดหลอดอ่ะ จริงๆ เป็นเวทที่ผมว่าแรงแบบ ถ้า combo ติดอ่ะ แรงแบบ น่าจะเป็นเวทที่สองนะที่แรงที่สุดแล้วอะนอกจากเวทไอ้คาถาพิฆาตนะครับ อันนั้นอะแรงจริง แต่ว่ามันต้องทำ stack ครับ เออรอบนี้มารอบแรกก็ อืม ผมอยากได้นะครับ ชุด ชุดอันนั้นอะชุดกิลอะครับ
Spike
ฝาก อันนี้ผมใช้เวทปลดอาวุธไปก่อนนะครับ ทำให้การ์ดเขาตก
Now,
เออผมใช้สายฟ้าไปตอดเขาก่อนนะครับ เพราะว่าการ์ดบนมือผมไม่ค่อยสวยครับ การ์ดบนมือไม่สวยนะครับ ก็เลยต้องเคลียร์ออกไปก่อน เพราะว่าผมมีแต่เวทซีซีนะส่วนใหญ่ เอาไว้แบบให้เพื่อนเราเป็น key หลักด้วยครับ แต่ว่าการที่จะใช้เวทเนี้ย เพื่อนต้องใจเย็นมากเลยนะครับ มันใช้เวลาเยอะเกินไปอ่ะ คือมันต้องมี mana ตั้งแต่เวลสิบเอ้ยตั้งแต่สิบเลยอ่ะ มัน มัน มันกิน mana มากเกินไป อ่ะ ผมใช้ฮิวก่อนนะครับ กลัวแฮร์รี่ตายมากเลย ผมว่าแฮร์รี่เราไม่ไหวแล้วอะแฮร์รี่เราไปแล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว หายไปคนนึงเนาะ รอครับ รอ mana ครับตอนนี้
Don't worry. Now you're in.
โอ้โห ไอตัวน้องเม็ดบอลเนี่ย มันมีวิธีนะครับ มันโหดนะเห็นเนี้ย สายเคลียร์มอนจ๋าๆเลยอะอ่ะมาแล้ว combo แล้วติดแน่นอนครับ เปี้ยงดูดิแรงนะครับเพจนี้ ไม่ใช่เล่นๆเลย สาบเอ้ยผู้ผิดครับอันนี้ใช้เป้ปลดอาวุธนะ เพื่อนเราใช้ deck ของ Newt Scamander นะครับมันจะเรียกตัวสามอย่างออกมาได้นะไอตัว อันนี้ครับ แล้วก็ไอหมูที่มัน stun ได้แล้วก็ ตัวนกแล้วก็ตัวอีลัมเพนนะ ไลเซียสครับ ไลเซียสเห็นอย่างเงี้ยมันเป็นเวทที่แบบกดดันให้ใช้ก้าวเดินนะ อ่ะผมรอมานาอยู่นะครับใกล้ได้แล้ว อ่ะผมขอโทษนะครับผม combo ไม่ติดอ่ะ เพราะว่าผมเผลอผม combo ไม่ทันครับเพราะว่าฝั่งเขาก็เรียกมอนมาเหมือนกัน อะไรเซียสครับ กดดันศัตรู รอครับได้แต่รอครับตอนเนี้ย ถ้าทำ combo ติดเราต้องรอใหม่นะครับเพื่อนเห็นเนี้ย อ่าใกล้ได้แล้วครับ แล้วผมจะมาทางนี้นะ ฝั่งนั้นเล่น deck ผู้เสกความตายผมเจอ deck ผู้เสกความตายบ่อยมากใน rank ครับ โอ้โหเจ็บ เออ เสียดายครับโดนเวทกระเด็นก่อนไม่นั้นเราทำ combo ติดเขาเจ็บมากเลยนะครับ อ่าไลเซียสครับ น้ำแข็งเนาะก็ใช้แบบ เวทปลดอาวุธครับ อ่าสายฟ้าครับ เพื่อนเราก็คอยช่วยเราอยู่นะ เด็กนี้ผมว่าเวทเนี้ยต้อง เล่นกับสองวีสองอะดีที่สุดเพราะว่ามันให้เพื่อนเป็นตัวล่อครับ แล้วเราจะทำ combo ใหญ่ติดได้ อ่า อ่าน้ำแข็งครับเปี้ยง combo ติดเห็นไหมครับแทบหายนะเพื่อน เลือดแทบหมดอ่ะอ่าโอเค เก็บไปแล้วหนึ่งคน ฝั่งนั้นเราเขาชุบนะครับ ก็มีคนถามมาหลังไมค์ว่าเขาได้ยังไงได้ชุดนะครับเพราะว่าผมก็จะบอกนะว่าผมสุ่มกาชาได้ดวงดีมากเลยครับแต่ว่ากาชารอบนี้ไม่ได้นะเราก็ชนะไปรอบแรก มันหมดซีซั่นแล้วอะมันได้ยากครับผมดีใจมากเลยที่ได้มา เพราะผมก็อยากได้ชุดที่เป็นพวกระดับนี้มาบ้างครับ แล้วก็ได้ไม้กายสิทธิ์เป็นของแถมนะ โอเค อันนี้ผมใช้ตัวน้ำยานะครับผมอยากได้ตัวกล่องเยอะๆเพราะว่าผมต้องการทองครับช่วงนี้ เอามาอัพเวลครับ โอ้ น่าจะสนุกนะ โอ้โห ชุดเหมือนกันอีก น่าจะมาด้วยกันนะครับผมมอง อ่า อย่าดูถูกเพื่อนเราก็สามตาเหมือนกัน เวทปลดอาวุธไปก่อนนะครับ ทำการเขาตกมือก่อน โอ้ฝั่งเขาใช้ ตัว เด็กตัวนี้นะครับ
Golden Snitch.
I won't stand aside for all who fight against evil.
เฮอร์ไมโอนี่นะ ผมกำลังนึกชื่อครับ ไม่ได้เล่นนะ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นก็เลยแบบงงๆนิดนึง โอ้กูแมนแท็บนะครับ เฮอร์ไมโอนี่ก็เป็นตัวที่น่ารำคาญ เฮอร์ไมโอนี่สองตัวเลย โอ้โห ไปยัง ตอดไปก่อนครับ โอ้โหเซนดิโอ เราเป็นตัวล่อนะครับ รอบนี้ ให้เพื่อนใช้คาถาใหญ่ เพราะฝั่งเพื่อนเราใช้เฮอร์ไมโอนี่ โอ้โห เจ็บครับ จริงๆแมนแท็บครับ ออฟกูลัสครับ
Keep at it. You've got this.
โอ้ Thunderstorm โอ้เนี่ยครับ เพื่อนนี่คือ deck ประสานนะครับ Thunderstorm พร้อมกับมักกอนนาเกาแรงครับ แรงจริง ผมโดนทีแบบ เนี่ย โดนทีละแปดสิบแปดสิบ ผมไม่ได้น้อยๆนะครับ เลือดผมอะ โอ้โห เจ็บ โอ้ น้องสายฟ้าครับ ซันด้าเรามาแล้ว โอ้โห วิทแบก ฝั่งเขาใช้ไม้กวาดนะครับ หลบไป แต่ว่าเขาก็เจ็บกับน้องไม้กวาดแต่ว่า โอ้โห เจ็บ เจ็บ เวทสาบอีก โอ้โห โดน Thunderstorm แรงครับ โดนแปดสิบสี่ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ มา ไปเยี่ยง เออ ตายไปสิ โหย คำนวณพลาดครับ ขอโทษนะครับ อันนี้
Essence of Dittany.
เราจะตายครับ ไม่ไหวครับ โอ้ย เซนดิโออีกอะเบื่อมากเลย แรงนะครับ เซนดิโออย่างเงี้ย เพื่อนเราช่วยเราอยู่นะ คูแมนแท็บครับ ฝั่งเขาใช้ได้ combo อีกแล้วอะผมไม่ค่อยชอบเลย เนี่ยเพื่อนดูดิ มันแรงนะครับ เขามาด้วยกันเนาะ เขาก็จะมีสิทธิ์ combo กันได้ครับ จริงๆ ต้องเจอแบบเนี้ยสองรอบผมแรงนะ แรง ฝั่งเราก็ชุบเหมือนกันนะ ผมไม่ไหวครับ แล้วตัวไอตัวเฮอร์เมโอนี่เนี่ยยังอยู่เลย แล้วมักกอนนาเกาเขาก็ยังอยู่ครับ ไม่มีเวทเคลียร์ด้วยผม
What the book said. Defeat is only temporary.
โอ้โห แรงครับ ผมไม่มี เพื่อนผมไม่มีไม้กายสิทธิ์สอง ไม่มีไม้กายสิทธิ์ไอที่เป็นตัวกาชานะ ไม่สามารถชุบได้ครับ ชุบได้แค่รอบเดียว เสียดายครับ รอบนี้แพ้ไป เออ เออขอโทษนะครับอันนี้ผมไปโดนนะ ผมว่าผมจะเล่นสามตาเหมือนเดิมนะครับขโมยการ์ดให้เพื่อนดูด้วยนะ อย่างน้อยเราไม่มีการ์ดคอมเอสเอสอะแต่ว่าเราแบบไปขโมยคนอื่นได้นะครับมีโอกาสได้เหมือนกัน <laughs> แต่ผมก็ไม่ค่อยได้นะนอกจากคลิปนั้นคลิปเดียวอะ อ่า โอ้เพื่อนเราก็มี เออ โชว์ซะแบบศักดิ์ศรีหายไปเลยเมื่อกี้เนี่ย
Golden Snitch.
อ้าว
Atmosphere Charm.
อ่าสายฟ้าครับ โอ้โหคาถาพิฆาตครับผมไม่ค่อยชอบคาถานี้สักเท่าไหร่
Here goes.
โอ้
Here goes.
เออ
Aquamentula Venom.
I won't stand for all who fight against evil.
แฮร์รี่มาก่อนครับ เสกมาก่อนครับ
Glacius.
ไลเซียสครับ ชอบมากนะใช่ไหมคาถา
Hope I wasn't late.
deck warp เยอะ deck ที่จะหนีเราได้ส่วนใหญ่จะเป็น deck warp นะครับแต่ว่าเวทแรงโน้มถ่วงอ่ะมันไม่สามารถ warp หนีได้แต่ว่าถ้าเราใช้รามโซ่อ่ะมันจะ warp หนีได้ครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกันนะ อ่ะเพื่อนเราเรียกแฮกิตมานะ ทราบครับ ใช้ซีซีไปก่อน ผมรอ combo อยู่นะตอนนี้ผมรอมานายขึ้นสิบครับโอ้โหน้องใส่ไอ้น้องเบสบอลนี่มาอีกแล้วโดนครับเนี่ยเจ็บ มี mini stun ด้วย เอามา
Now you're in.
มาลูกเออแฝดไปยังหายไปสิ แรงครับเวทเนี้ยพูดเลยใครเจอไปนี่คือแบบหน้าสั่นนิดนึงอะ
I'll patch you up.
combo ติดเมื่อไหร่คือนรกครับเวทเนี้ย ไลเซียสครับ ใช้ให้เขากดตันก้าวเดินครับ เคลียร์มันไปในตัวด้วย ทราบครับ
Keep going. You got this.
Golden Snake เพื่อนเราใช้นะ ผมจะเลี้ยงแฮร์รี่ไว้ก่อนนะครับผมไม่อยากให้แฮร์รี่ตายนะ
I'll get you for this.
เพราะแฮร์รี่เราอยู่ในพิษด้วย โอ้โห
For all who fight against evil. Here goes.
เออโคตรแรงอะ combo ก็จะติด
I'll patch you up. Keep at it. You've got this.
ถ้าเกิดเรามีน้ำแข็งอีกรอบหนึ่งฝั่งนั้นน่าจะตายแน่นอนนะครับจริงๆโอ้ยแฮร์รี่เราตายแล้วเสียดายมากเลย
Do you know who my father is?
Keep going.
ฝั่งเราก็ไม่ไหวครับในตัวมาฟอย สายฟ้าครับ
Potato.
I won't stand for all who fight against evil.
อ่ะใช้คาถาเล็กก็ได้สองคนก็ไหววะเออ damage ถึงจะไม่แบบแรงเวอร์ขนาดนั้นหรอก ทราบครับ โห เริ่มยากละ
Glacius.
ไลเซียสครับ กดดันเขาด้วย ฮิวครับ ผมไม่อยากแฮร์รี่ตาย เวทปลดอาวุธ หนีได้ตลอดเลย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวรอก่อนครับ รอมานาก่อน ตอนนี้ผมรอมานานะ แฮร์รี่ยังดันได้อยู่ครับ ผมไม่ค่อยกลัวไอ้ตัวเนี้ย เพราะแฮร์รี่เลือดอึดครับ รอมานาครับ มาละ มา เออ ไม่ตายอีก Water Ball นะ น่าจะตายแล้วแหละ Water Ball โอเค ฮ่ารอบนี้เหมือนเพื่อนเราจะแบกนะ แต่เวทเราเป็นคีย์หลักครับ โอเค เหลืออีกตาหนึ่งนะ ได้ฮิวนะครับ ก็ดีอยู่ อันนี้ผมใช้น้ำยาหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะ เล่นอีกสักตา เผื่อมันได้ครับ เพราะว่าผมต้องการทองเยอะๆนะ ดีนะผมดองน้ำยาไปเยอะ โหรอบนี้ ไหวไหมเนี่ย เหมือนเกมเมอร์เลย จะไปกลัว เฮ้ย ชุดนี้ก็สวยนะครับ ของเฟอร์โรดากูลเนี่ย เออ อันเนี้ยสวยครับ ของเรียนเดิมสแตงอะ
Atmosphere charm. Blood with
โอ้โห เพื่อนเราใช้ deck เฮอร์ไมโอนี่นะ
I won't stand now for all who fight against me.
โอ้โห โอ้โหคาถาใหญ่เลย จะรอดไหมเนี่ย แฮร์รี่เรา
Transfiguration.
แล้วฝั่งนั้นเขาใช้คาถา deck warp กันด้วยอ่ะ สองคน
Incendio.
โดนแค่ไปปลายครับ ไม่ได้โดนอันนี้นะ โอ้โหแซมบ้าแรงมาก อืม
Crucio.
เออไลเซียสครับ ตายคู่เลยรอบนี้ทั้งซันต้าทั้งแฮร์รี่ โอ้โห โอเคครับ ทำอะไรไม่ได้ดัมเบิลดอร์ละ
Going to bed after a very, very long day.
Firecrack. Essence of Dittany.
เขาเหมือนเขาจะให้ดัมเบิลดอร์มา warp ออกนะ แต่ว่าดัมเบิลดอร์เลือดไม่ได้อึดครับจริงๆ
Expulso. Last ended Screw.
อ๋อ ออคอมเมดนะ เขาใช้มา
Charm.
สายฟ้าครับ โห ไม่ค่อยเข้าเลย ถ้าเจอไอ้ตัวเนี้ย โอเค เพื่อนเราใช้เวทเคลียร์นะ
Attack. Transfiguration spell.
ไอเวทเนี้ยมันแรงเหมือนกันนะครับไอไม้เบสบอลน่ะมันต้องเก็บไปเรื่อยๆนะแต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะครับ เดี๋ยวผมรอมานาอันนี้ผมรอมานาอยู่นะ ไม่ใช่อะไรหรอก นะน่าจะได้แล้ว อ่ะตาคอมโบแล้วบ้าง ไปยังตายไปซะผมจัดการเฟอร์รูเอคนที่มี skin ก่อนนะครับ เขาสวยโอ้โห เวท ไม่ค่อยชอบเลย ฟ็อกคอมเมนต์นะพอของเขาใช่ไหม ไลเซียสครับกดดัน
Keep going. You've got this.
วิดแบนครับฝั่งเราใช้นะคอมโบติดครับเพื่อนเรา เออโอ้แต่เรานี่แบบ เลือดโคตรปิ่มอ่ะ <laughs> ดิ้นตายครับผมดิ้นตายนะตอนเนี้ย โอ้โห ผมดิ้นตายอยู่นะครับ อ่าฮิวครับ ไม่ให้เราตายนะ โอ้โหขอโทษนะครับคอมโบไม่ติดผมลืมใช้ตัวนั้น เพราะว่าตัวนั้นเผื่อเขามีไม้กายสิทธิ์ผมต้องจัดการเขาไปก่อน เออ ตายโอเค เวทของตัวน้ำแข็งก็จะประมาณนี้นะวิธีใช้ครับ มันก็มีประสิทธิภาพสูงนะครับถ้าเกิดเพื่อนแบบอยากได้เวทแรงๆสักเวทหนึ่งที่ไม่ใช่แบบเป็นเวทที่มันจำเจครับ ก็ผมก็จะมาขโมยการ์ดนะผมอยากได้เดลโฟมากอยครับ เดโกจะได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้การ์ดขาวเกลือครับ <laughs> ช่วงชั่วโมงนี้ ครับเวทของนี้ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ